Nick fucking
เป็นภาพยนตร์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผมเป็นอย่างมากตั้งแต่ตอนแรกที่ได้เห็นตัวอย่าง เพราะอย่างที่เรารู้ดีกันว่าในหนังเรื่องนี้ของนิโคลัสเคจแกรับบทเป็นตัวเอง ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจผลงานของแกเท่าไหร่ เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าหนังแต่ละเรื่องที่แกเล่นเนี่ยมันไม่ใช่หนังบล็อกบัสเตอร์ กว่าจะหาเรื่องที่ชอบจริงๆได้ก็ยากอยู่ แต่พอเห็นตัวอย่างหนังเรื่องนี้แล้ว ผมปฏิเสธมันไม่ได้จริงๆ แล้วก็ค่อนข้างคาดหวังในระดับหนึ่งด้วย ว่ามันจะต้องมอบความบันเทิงขั้นสุดให้กับผมได้อย่างแน่นอน โดยหลังจากที่ผมได้มีโอกาสไปรับชมหนังเรื่องนี้ของนิคเคจมาแล้วก็ต้องบอกเลยว่าดีเกินคาด แต่อะไรคือสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันดีเกินความคาดหมาย มาร่วมหาคำตอบกันได้ในความรู้สึกหลังดู 3 คำ 3 นาทีกับ The Unbearable Weight of MassiveTalent ข้านี่แหละ Nick fucking Cage ผมว่านี่คงเป็นสิ่งที่หลายคนคาดหวังไว้กับหนังเรื่องนี้อยู่แล้วนะสำหรับความปั่น ไม่ว่าจะจากการที่นิคเคจแกรับบทเป็นตัวเอง หรือว่าพล็อตเรื่องที่สุดแสนจะวายป่วง ซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบอารมณ์ที่ตัวหนังมันสามารถมอบให้กับคนดูนะ คือมันตลกและเฮฮา โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับของเฮียนิคเคจผมคิดว่าคุณน่าจะชื่นชอบหนังเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะตัวหนังก็ได้ใส่ Easter egg ใส่ fan service มาให้ FC นิคเคจค่อนข้างเยอะ พวกมุกตามหนังที่เฮียแกเคยเล่น พวกบทสนทนาที่อยู่ในตัวหนังเหล่านั้น ของพวกนี้จะถูกใส่เข้ามาภายใต้บริบทที่ไม่ฝืนจนเกินไป เพราะงั้นในเรื่องของความปั่น ความเฮฮา ผมรับประกันเลยครับว่าหนังเรื่องนี้จัดเต็มแน่นอน หากคุณดูแค่ตัวอย่างหนังแล้วไม่เข้าไปดูในโรงเนี่ย คุณคงจะสงสัยนะว่าเรื่องราวของนักแสดงชายที่ชื่อนิโคลัสเคจที่เข้าไปพัวพันกับพ่อค้ายาชาวสเปน ที่เป็น FC ตัวยงของแกเนี่ย มันจะไปมอบความอบอุ่นอะไรให้กับคนดูได้ แน่นอนว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่คิดแบบนั้นก่อนเข้าไปดูเหมือนกัน เพราะงั้นเรื่องของความดราม่าความอบอุ่นมันเลยไม่ได้อยู่ในหัวผมเลยตอนเดินเข้าไปดูเรื่องนี้ แต่ก็ไม่น่าเชื่อครับ หนังที่ดูจะขายแต่ความปั่นและไร้ซึ่งคุณค่าทางภาพยนตร์ จะสามารถใส่อารมณ์ในส่วนของความดราม่าเข้าไปแล้วประสานให้เข้ากับตัวเรื่องได้อย่างลงตัว ดังนั้นใครที่คิดว่า The Unbearable Weight of MassiveTalent จะขายแต่ความฮาอย่างเดียวและไร้ซึ่งแก่นสารทางภาพยนตร์ ผมยืนยันครับว่าหนังเรื่องนี้มีอะไรมากกว่านั้น และผมเชียร์ให้คุณไปสัมผัสมันด้วยตัวเอง อย่างที่หลายคนน่าจะทราบกันดีว่าชายที่ชื่อนิโคลัสเคจสุดยอดนักแสดงดีกรีออสการ์และ action star ยุค 90 ที่ฝากผลงานขึ้นหิ้งไว้หลายต่อหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Con Air The Rock หรือว่า Face Off พอแกเข้าสู่ช่วงปี 2000 ปุ๊บ กระแสของแกก็ค่อยๆ drop ไป รู้ตัวอีกทีก็ไปแสดงหนังเกรด B ซะแล้ว ซึ่งผมก็ยินดีไม่น้อยที่เฮียนิคเคจเลือกที่จะเอาบางส่วนของเรื่องราวจากชีวิตจริงของแกเข้ามาใส่ในตัวหนัง เพราะมันทำให้เรารู้ว่าชีวิตแกก็ผ่านอะไรมาเยอะ มีทั้งช่วงที่รุ่งสุดขีดแล้วก็ตกต่ำอย่างน่าใจหาย แต่สุดท้ายแล้วหลังจากที่เฮียแกฝ่าฟันมรสุมชีวิตมาเยอะพอสมควร หนังเรื่อง The Unbearable Weight of MassiveTalent มันก็ได้บอกกับผมว่านิโคลัสเคจในตอนนี้ได้กลับมาสู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็นแล้ว
Nick Cage.
The Unbearable Weight of MassiveTalent คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ผมชื่นชอบในปี 2022 ด้วยความวายป่วงของเรื่องราวในหนัง ความปั่นของมุกตลกเฮฮาเอาใจแฟนคลับนิคเคจและความอบอุ่นชนิดที่ว่าเหนือความคาดหมายที่ตัวหนังสามารถมอบให้กับคนดูได้สำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเข้าไปดูดีหรือเปล่า ผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากได้ความบันเทิงแบบย่อยง่ายๆเนี่ยผมเชียร์ให้ตีตั๋วไปดูเลยครับแอบแนะนำว่าอาจจะมีบางมุกบางจังหวะที่อาจไม่ get หากคุณไม่เคยติดตามผลงานของนิคเคจมาก่อน ส่วนใครที่ดูแล้วก็มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ของนิคเคจหากคิดว่าส่วนไหนของคอมเมนต์มีการ spoil เนื้อหาในตัวภาพยนตร์ก็รบกวนใส่ข้อความเตือนผู้ชมท่านอื่นไว้หน่อยนะ ขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมมาถึงตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ